ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการเก็บเกี่ยวรอบนี้คือ
หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ค่ะพี่หน่อย
โอ้โห สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ค่ะส่องสูตรลับกับปุ๋ยไข่มุก พาทุกท่านเดินทางขึ้นมาที่อำเภอฝางค่ะ อำเภอฝางเป็นหนึ่งในอำเภอสำคัญในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พื้นที่ของอำเภอฝางนั้นมีตั้งแต่ที่ราบลุ่ม ที่ราบบนเนินเขา และพื้นที่บนภูเขาสูง พื้นที่ที่เรามาณจุดนี้ค่ะ เป็นลักษณะพื้นที่ราบบนเนินเขาอาณาบริเวณเพื่อทำพืชเศรษฐกิจเป็นของเชียงใหม่ธนาธรค่ะ ในจังหวะที่เรามาส่องสูตรลับนั้น เป็นช่วงฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวถั่วแระ ซึ่งเป็นถั่วแระฝักสดเป้าหมายสู่ภาคอุตสาหกรรมค่ะ
ตั้งแต่ครอบที่หนึ่งถึงครอบที่ห้าครอบที่ห้านี่เหมือนกับว่าผลผลิตจะเพิ่มขึ้นฟักเนี่ยเหมือนจะมีสองแล้วก็มีสามเนี่ยค่ะเสียลูกเดียวอ่ะน้อยมากส่วนมากมันจะเป็นเนี่ยค่ะตามที่สเปคโรงงานเลยเหมือนกับว่าเราคัดทิ้งน้อยมาก ค่ะ
อ๋อครับ
สวัสดีค่ะ โอ้มาอยู่ตรงนี้เอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาอยู่กันตรงนี้เอง น้องคม แนะนำตัวเองก่อนเลยค่ะ
ผมบรรจงจิรวัฒนากูลนะครับ หรือที่นี่รู้กันในนามคมนะครับ เป็นผู้สานต่อกูรูผู้พ่อคุณบรรทูลครับ แต่วันนี้งานท้าทายของผมคือการเข้ามาดูแลการทำถั่วแระสดเพื่อให้ได้มาตรฐานส่งออกไปต่างประเทศครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันนี้ที่อำเภอฝางคือแหล่งปลูกถั่วแระญี่ปุ่น แล้วก็รวบรวมผลผลิตส่งไปจำหน่ายในตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะญี่ปุ่น จริงหรือเปล่าน้องคม
จริงครับ
ชักสงสัยเลยใช่ไหมคะ เอ๊ะเขาปลูกได้ยังไงอะถั่วแระญี่ปุ่นที่นี่อะอะไรคือกลยุทธ์สำคัญ ใช่ปุ๋ยหรือเปล่านี่เราแอบได้ยินแว่วๆเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ วันนี้เชียงใหม่ธนาธร ปลูกถั่วแระญี่ปุ่น ปลูกให้ใครและการตลาดของเราส่งไปที่ไหน
เราปลูกและส่งให้กับบริษัทลานาเกษตรอุตสาหกรรมครับ
อืม
ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยแหละครับ
ค่ะ ทำแบบเขาเรียกอะไรพันธสัญญาหรืออะไรแบบไหนยังไงคะ
ใช่น่าจะเป็นพันธสัญญามากกว่าครับ ก็คือเราจะทำงานด้วยกันร่วมมือกัน
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็อยู่ทางที่บริษัทเขาก็จะแจ้งเรามาว่าต้องการยอดเท่าไหร่ให้เราปลูกได้ประมาณเท่าไหร่
อืมใครคือผู้เลือกในเรื่องของพันธุ์ที่จะปลูกคะ
อ่าเป็นของทางบริษัทครับ เพราะว่าเราก็ต้องทำตามมาตรฐานของเขา
อะไรที่เราคิดว่าพื้นที่ของเชียงใหม่ธนาธรมีข้อได้เปรียบในเรื่องของปัจจัยที่จะสนับสนุนในการผลิตถั่วแระญี่ปุ่นบ้าง
น่าจะหนึ่งหลักๆเลยก็น่าจะเป็นระบบน้ำก็คือเรามีพร้อมทุกสวน
อืม
ซึ่งจะแตกต่างจากลูกสวนที่ทำกันอยู่พื้นที่ข้างล่างเป็นพื้นที่นา
ค่ะ
อันนั้นเขาก็อาจจะต้องรอเป็นช่วงเป็นช่วง แต่อย่างของเราเนี่ยก็คือสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี
ค่ะ นอกเหนือจากในเรื่องของพันธุ์ที่ทางล้านนาเกษตรอุตสาหกรรมอะเป็นผู้กำหนดให้เราแล้วเนี่ย แต่สิ่งหนึ่งที่ยังเอ่อสงสัยอยากส่องมากเลย คือการเลือกใช้ปัจจัยการผลิตอย่างปุ๋ย
อ่าจริงๆเราก็จะมีการใช้ปุ๋ยตามตารางนะครับ ทั้งปุ๋ยแล้วก็ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนะพวกอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างปุ๋ยเท่าที่ผมเห็นหลักๆรอบเนี้ยที่เราได้มาใช้กันก็จะเป็น สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ถ้าพี่หน่อยอยากส่องเนี่ยถ้าเอาชัวร์ที่สุดเนี่ยบอกกับคุณเดือนเลยจะดีกว่า
ค่ะ
เพราะเขาเป็นผู้ปฏิบัติงานและใช้จริง
อ๋อ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่หน่อยขออนุญาตไปแอบซอกแซกส่องสูตรลับกับคุณเดือนแล้วกัน
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะ น้องคมแห่งเชียงใหม่ธนาธรก็เปิดโอกาสให้ดิฉันมาแอบซอกแซก และคนที่อยู่ใกล้ๆนี่ก็คือ ผู้จัดการทั่วไปของเชียงใหม่ธนาธรค่ะ พันนับว่าเป็นเรื่องที่ทางบริษัทผู้รับซื้อหรือว่าคนที่เขาเป็นคู่สัญญากันเขาระบุมาเขาเรียกพันธุ์เขาว่าอะไร
เขาเรียกพันธุ์เขาว่า Number เจ็ดสิบห้า ค่ะ
ประสบการณ์ที่เนี่ยบอกว่าปลูกมาครั้งที่พี่มาเห็นนี่ครั้งที่ห้าแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอจะจับจุดในเรื่องของการเลี้ยงดูเขาได้แบบสบายบือแล้วใช่ไหมเป็นความลับที่พี่หน่อยแอบถามได้ไหมเอางี้ดีกว่า
ก็ <chuckles> ก็ก็พอจะได้บ้างค่ะ <chuckles>
<laughs> ตั้งแต่หยอดเมล็ดถึงระยะเวลาที่เก็บเกี่ยวได้นี่มันใช้เวลานานแค่ไหนสำหรับถั่วแระญี่ปุ่น number เจ็ดสิบห้าเนี่ย
ประมาณ หกสิบเก้า วันขึ้นไปค่ะ
หกสิบเก้าวันขึ้นไปที่คำว่าขึ้นไปนี่บางทีมันอาจจะช้าหน่อย
ค่ะ ค่ะ คือ อ ช้าหน่อย ช้าแต่บวกลบไม่เกิน สองถึงสาม วันน่ะค่ะ
เป็นเพราะ
เพราะว่าถ้าเมล็ดแก่อะ รสชาติมันจะเปลี่ยนค่ะ
อ๋อยืดหยุ่นได้
ยืดหยุ่นได้ค่ะ
ค่ะไม่ต้องหกสิบเก้าเป๊ะๆบวกบวก
ค่ะเจ็ดสิบวัน เจ็ดสิบเอ็ด
อ่า
จะไม่เกิน เจ็ดสิบสอง วันเนี่ยค่ะ
แต่ที่เหมาะสมที่สุด
หกสิบเก้า ค่ะ
หกสิบเก้าวันนะคะประมาณสองเดือนกว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่กว่าจะเลี้ยงเขาตั้งแต่เริ่มต้นหยอดเมล็ดจนกระทั่งได้เก็บเกี่ยวอย่างที่ได้มีโอกาสมาเห็นวันนี้เนี่ย อาหารน่ะสำคัญไหมปุ๋ยอะ
สำคัญมากค่ะ
อยากรู้ว่าใช้อะไรบ้างบอกได้ไหมน้องคมไม่บอก
ตอนแรกจะให้ สิบหก สิบหก เสมอ หรือว่า
อืม
สิบห้า สิบห้า เสมอ ตอนต้นเขาประมาณ สิบ กว่าวันนิด ๆ ให้ความเจริญเติบโตให้ต้นเขาก่อน
ค่ะ ได้สูตรลับแล้วในเรื่องของการเลี้ยงต้นนะคะระยะการเจริญเติบโตการให้ปุ๋ยถั่วแระครั้งที่หนึ่งนะคะจากการแอบรู้แอบเห็นแอบส่องมา
ค่ะ
น้องเดือนผู้จัดการทั่วไปของเชียงใหม่ธนาธรบอกว่าใช้ สิบห้า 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 หรือ สิบหก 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 เป็นการให้อาหารกับถั่วแระญี่ปุ่นพันธุ์นี้ครั้งที่หนึ่ง หลังจากนั้น
ถ้าหลังจากนั้นนะคะ ตอนต้นเขาเริ่มออกดอกติดเม็ดนิดหน่อย
ประมาณกี่วัน
ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบสาม วันเนี่ยจะเปลี่ยนสูตรละค่ะ
แล้วใช้สูตรอะไร
สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
อ๋อ
ใช้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โลต่อไร่นะคะค่ะ
ต่อไร่สูตรปุ๋ยตัวที่สองที่เอามาใช้ในระยะที่เขาเริ่มเป็นดอกแล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็หมายความว่าเริ่มที่จะให้เขาติดดอกออกฝักที่ดีว่างั้นเถอะใช่ไหมประสบการณ์ที่น้องค้นพบจากการใช้
ค่ะ
สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด อ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ
ผลปรากฏว่าเม็ดลีบน้อยลง เม็ดเดี่ยวน้อยลง
อืม
สามเมล็ดเพิ่มขึ้น
อืม
พวงจะใหญ่กว่า
ผลลัพธ์ล่าสุดได้ประมาณ
หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ
ท่านผู้ชมทราบหรือไม่ว่าผลผลิตต่อไร่ในมาตรฐานของการผลิตถั่วแระญี่ปุ่น จากที่บริษัทส่งเสริมหรือว่าบริษัทที่เขารับซื้อมาเขาบอกว่ามาตรฐานผลผลิตต่อไร่ที่ดีที่ควรจะได้เนี่ยจริงๆแล้วมันแค่
หนึ่งพันสองร้อย
ค่ะ
กิโลต่อไร่ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย กิโลต่อไร่ โอ้โห เกินมาตรฐานที่เขาเคย
ค่ะ เคยให้มา
ให้ข้อมูลเรามา เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า น้องเดือนตรงนี้นะ
ค่ะ
โหนี่สาม
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะค่ะ
ค่ะ
สามเยอะมาก
ค่ะค่ะ
ค่ะ
โอ้โห เมล็ดลีบก็แทบจะไม่เห็นเลย
ค่ะ ไม่ค่ะ แทบจะไม่มีเลยค่ะ จะเป็นสเปคที่โรงงานต้องการเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เราประทับใจ สิ่งที่เขาตอบโจทย์เราอ่ะ
ใบพี่หน่อย ทั้งทั้งที่ว่าเราควรจะเก็บแล้ว
อืม
อายุครบ หกสิบเก้า วันแล้ว ใบยังเขียวเข้มอยู่เลยค่ะ
ถ้าเห็นต้นพืชใบเขียวเข้มทั้งๆที่จะใกล้เก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันบอกอะไรเรา
เราอะดีใจใช่ไหมคะ ที่เห็นพืชของเราอะเจริญเติบโตขึ้นเหมือนกับสม่ำเสมอ สังเกตดูกลัวเมล็ดโดนเหมือนกับแดดเผาไหม้เงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ตอนนี้เหมือนพี่หน่อยเห็นค่ะ
ใช่เลย
ค่ะ
มันยังเขียวขจีอยู่เลยค่ะ และนี่คือสิ่งที่ไม่ใช่ว่าผู้ผลิตชอบเท่านั้นนะคะ พืชก็ชอบด้วย แต่ว่าอาหารเขาแบบกินได้นานมากเลย
ค่ะค่ะ
พี่เข้าใจถูกป่ะเนี่ย
ถูกค่ะพี่หน่อย
โอ้โห
ค่ะ เข้าใจตรงกันค่ะ <laughs> ค่ะ
เข้าใจตรงกันใช่ไหมโอ้ย สูตรลับสำคัญในการจัดการปุ๋ยให้กับการผลิตถั่วแระญี่ปุ่น หรือถั่วเหลืองฝักสด ของบริษัทเชียงใหม่ธนาธรพบว่าการเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ในระยะที่ต้นถั่วมีอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม วัน ในอัตราประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งเป็นการใส่ปุ๋ยครั้งที่สอง ได้ส่งผลต่อคุณภาพผลผลิตที่ได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยในแต่ละฝัก ได้น้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้น อีกทั้งคุณสมบัติในการละลายตัวของปุ๋ยที่เป็นไปอย่างช้าๆ ของปุ๋ยสูตรดังกล่าว พืชสามารถกินได้ยาวนานมากขึ้น จึงพบว่าใบพืชยังคงเขียวทน เขียวนาน ปกคลุมฝักถั่วเหลือง ให้คงความสดใหม่ เป็นที่ต้องการของตลาดผู้รับซื้ออีกด้วย ติดตามเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ได้ในคลิปต่อๆไป เพียงกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน